สวัสดีครับแมงเต่าทอง ชาแนล วันนี้แมงเต่าทองมาใส่บาตรกับย่าหนิง แล้วก็ย่าอาชิที่บ้านกกตูมนะครับผม
มันลืมถ่าย
อ่านี่ก็ย่าหนิงกับย่าชินะมาใส่บาตรวันนี้นะฮะ
ค่ะ กลับบ้านแล้ว
<laughs>
แมงเต่าทองจะออกไป
เดี๋ยวสายๆครับผม
สาย
อ่าพี่น้องทั้งหลายอย่าลืมมาอนุโมทนากับย่าหนิงย่าอาชิ แล้วก็แมงเต่าทองด้วยนะครับ
ๆค่ะ
สำหรับคลิปนี้แมงเต่าทอง ชาแนล แล้วก็ย่าหนิงนะฮะ
เอาขันมา
อ่าขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
ค่ะ